ขออำนวยพรท่านผู้อำนวยการ หลายโรงเรียน พร้อมด้วยท่าน ผู้ที่แต่งปกติขาว ขอ เจริญพรในบรรดาญาติโยมที่อยู่บริเวณภายนอก ในวันนี้ เราชาวจังหวัดระยองก็มีความปีติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ รองเจ้าคณะจังหวัดระยองวัดเขาสำเภาทอง ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่ พญานลังสี สถิตณวัดเขาสำเภาทอง และก็ได้เข้ารับพระราชทาน เมื่อวานนี้ในวันที่ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราชาวพระสงฆ์นิกรชาวไทยต่างมีความปิติยินดีโสมนัส ที่พระองค์ท่านมีพระชนมายุครบแปดสิบเจ็ดพระพรรษา ปีนี้ก็เข้าปีที่แปดสิบแปดพระพรรษา ต่างคนต่างท่านก็ทำหน้าที่ของกันและกัน จงรักภักดีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ต่างก็มีความปลื้มปีติ เมื่อวานนี้ก็ได้ ทางจังหวัดระยอง ก็ได้มีกิจกรรมหลายอย่างหลาย สิ่งด้วยกัน ในจังหวัดระยองในช่วงเช้าของเขตเทศบาลนครระยอง ก็ได้จัดมีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ที่บริเวณสวนศรีเมืองโดยมีท่านเจ้าคุณพระราชสิทธินายกเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองท่านธานีสามารถจิต เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นำ บรรดาญาติโยมได้ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งกันตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา ในเวลา เก้านาฬิกาก็ไปที่ศูนย์ราชการ ในการ ถวายสดุดี เฉลิมพระเกียรติ ที่ศูนย์ราชการ แต่งเต็มยศ พระสงฆ์สมณศักดิ์เก้ารูปก็ไปเจริญเจมงคลคาถา ข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อยก็ไปร่วมกิจกรรมถวายพระพรชัยมงคลอันในช่วงนี้ก็ใกล้เวลาที่ จะได้ อัญเชิญแห่สัญญาบัตรพัดยศ เดี๋ยววันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเข้ามาภายในพระอุโบสถก็จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย นะและจะได้ถวายไทยธรรมพระสงฆ์ทั้งนั้น ก็จะได้อนุโมทนาหลังจากนั้นก็จะได้เจริญชัยมงคลคาถา เจ้าหน้าที่แต่งปกติขาวก็จะได้อัญเชิญผ้าไตรสัญญาบัตรพัดยศ ไปตั้งประดิษฐานบนรถที่ได้ประดับประดาตกแต่งไว้ แล้วก็จะได้ เป็นขบวนแห่ไปสู่วัดเขาสำเภาทอง ขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระญาณรังสีกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอบรรดาญาติโยมที่อยู่ทั้งภายในภายนอกได้น้อมใจสู่อย่างพระประธานในพระอุโบสถโดยพร้อมกัน เดี๋ยวผมเป็นตัวแทนเลยนะ เดี๋ยวพระเดชคุณหลวงพ่อนั่งแล้วผมจะได้ถวายสักการะนะ ถวายดอกแจกันดอกไม้แสดงความยินดีถวายมุทิตาหลวงพ่อ แต่ก็ได้ร่วมถวาย นะ ปัจจัยไปแล้วสร้างนาฬิกาหนึ่งหมื่นบาทนะแต่ถวายดอกไม้อย่างเดียว เดี๋ยวให้หลวงพ่อ พระครูพิสารชโรปมคุณนะวันนี้ มาถวาย มุทิตาสักการะแด่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระญาณรังสีท่านคงไม่ได้ไปที่วัดเขาสำเภาทองเนื่องจากว่าเดี๋ยวต้องลงกลับ ไปลงพระปฏิโมกข์ที่วัด นะพระเณร รวมร้อย ที่นี่ลงตอนเช้าแล้วครับ เจ็ดโมงหกโมง ส่วนของที่ระลึกนั่นเดี๋ยวผมรับแทนไปถวาย อ้าวเลขาก็ถวายหลวงพ่อ นี่ ผู้ติดตามนี่เดี๋ยวนำของที่ระลึกไปถวาย ทั้งวัดตกแต่งสถานที่เนี่ยแหละ พระครูใบดีกา ปลูกผ้าตกแต่งสถานที่วัดมีความพร้อม แล้วก็มีพระภิกษุสามเณรช่วยจัดช่วยทำ หลวงพ่อโบสถ์ใหญ่ที่สุดในโลกนะ ถ้าเอาโบสถ์หลังเล็กของวัดป่าไปใส่เนี่ยประมาณยี่สิบสี่หลังนะ ถึงจะเต็มโบสถ์ของวัดไทยดอน นะถ้าพระโบสถ์หลังวัดป่าหลังที่สองนะ ต้องถึงยี่สิบสี่หลังนะนะตัวใหญ่อ่าในตอนนี้ก็มีความพร้อมสสศิลป์พร้อม อ่าได้ อ่าปกติขาวด้วยคนละคนละ ให้ท่านถือเองเลยให้ท่านถือมาเลยปกติขาวท่านพ่อท่านสสเชิญ มันแข็งแรงนะคุณศิลป์ อ่า ท่านมีความคล่องตัว อ่ะเชิญนะเชิญ เนี่ยต่างมีความปีติยินดีกันอ่า หลวงพ่อก็ให้ลูกศิษย์ทั้งเก้าท่านได้ถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์จำนวนเก้ารูปที่เจริญชัยมงคลคาถาในช่วงนี้ก็ จะได้รับพรก่อนหลังจากนั้นก็จะได้เจริญชัยมงคลคาถาเจ้าหน้าที่จากปกติขาวจะได้อัญเชิญผ้าไตรสัญญาบัตรพัดยศ ไปขึ้นไปสู่บนรถต่อไปอ่ะนิมนต์
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปตัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณรโสยถามณิโชติระโสยถา
วิวันจันตุสัพพะโล โค วินาศตุมันเต วันตรายโย สุขี ทิ คายุโกภวะอภิวาทนาสิ ริ
สเด
จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง
โส อา
อาลาโต สุขิโต วิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโต
อิสห
สัพเพ ยาติปิโส อัตถลาโตสุขิโต วิรุณโหพุทธสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพ หิยาติปิโส อัตถลาโต
สุขิโต
โหพุทธศาสเนอโลโคสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาติปิ
ชยสิ
ติทนังลาภังโสติภาคยังทุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภกังบุ
ติ
ชยสวัสตวัสสาจะอายุจะเทวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพ
มัง
พลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติ
ภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
ยยันโต
โพธิยา โม เรสักยานังนันทิวัฒโนเทวัง วิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปลาชิตปาลังเก ปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพ อานังอา ปัตโต ปโม ปฏิตุนัง ตังมัง สุป ปาตังสุ ติตังสุขันโนสุมบุตโตจะสุจิตตังพระมจาริสุปทา กายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินัง กัมมังปณิทิเตปทาขินาปทา นิกตวานลพันตเทปทาขิเน ขอขอ ถวาย ความแสดงความยินดีกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระญาณรังสีไว้เป็นอย่างสูงในนามคณะสงฆ์วัดป่าประดู่พร้อมด้วยบรรดาญาติโยม ชาววัดป่าประดู่พระอารามหลวงทุกท่านทุกคนก็ขอ แสดงความยินดี ไว้ในโอกาสนี้ บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วม ขบวน อัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศผ้าไตร สู่วัดเขาสำเภาทองในช่วงนี้ก็ขอให้ขึ้นรถเลยถ้ามีแตรวงอะไรต้อนรับได้เลยตอนนี้ เชิญได้บรรเลงตีอะไรปฏิปีเป่าตามอัธยาศัย แล้วก็ขึ้นรถได้เลยจะได้ ออกจากวัดป่าประดู่สู่วัดเขาสำเภาทองต่อไป ส่วนพระภิกษุสามเณรก็นิมนต์ได้ขึ้นรถกัน ส่วนเจ้าหน้าที่ก็ดูแลที่ในพระอุโบสถต่อไป บรรดาญาติโยมนะที่มีรถก็ วิ่งตามกันไป บางท่านก็ไปคอยที่ วัดเขาสำเภาทองแล้ว ส่วนบรรดาญาติโยมวัดป่าประดู่บางท่านก็มา ร่วมขบวนแห่ ไปพร้อมกับสัญญาบัตรพัดยศนะ ในช่วงนี้ก็ได้อัญเชิญ สัญญาไตรสัญญาบัตรพัดยศขึ้นบน รถที่ได้ประดับตกแต่งไว้แล้ว